สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ลุงป้าน้าอานะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ วันนี้ค่ะช่วงเช้าๆนะคะ มาเจอกันได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ จะมาอัปเดตรีวิวคันนี้นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมกันห่างหายจาก หน้าจอของอู่หรรษาไปนานพอสมควรนะคะ มีให้เลือกชมนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ว่าไม่มีแวะมาดูกันได้เนาะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu Robocop ตอนเดียวค่ะ เครื่องของคันนี้เป็นเครื่อง 4HK นะคะ 210 แรงม้า 4 สูบ common rail เทอร์โบค่ะ สำหรับคันนี้จะไปเป็นหนุ่มใต้เมืองสตอค่ะลูกค้า ก็ขอบคุณพี่ๆที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปนะคะว่าไปจังหวัดไหนเนาะเดี๋ยวเราอัปเดตรอบๆคันคันนี้ให้ได้ชมกันค่ะ คันนี้ก็เป็นโรบอคอปตอนเดียวนะคะ ไม่มีที่นอนนะคะ ลูกค้า ความกว้างนะคะของกระบะอยู่ที่2เมตร14เซนค่ะ ความยาว3เมตร80เสา 80 ระแนง 2 ตัวค่ะ ความสูงฝาข้างอยู่ที่ 50 เซนค่ะ รถคันนี้เป็นกระบอกดำ4ตันนะคะ ลูกค้า สีที่พี่ๆเลือกมาคือสีส้มรถอิซูซุนะคะ กระบะอิซูซุสีส้มค่ะ ติดเป็นฟิล์มประหลอดนะคะ บอกว่าไม่ต้องแต่งเยอะค่ะ จังหวัด ของลูกค้าไปที่ภาคใต้นะคะ แบบเอาแบบเนี้ยบๆเลยนะคะ ก็จัดให้สวยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามผลงานของอู่หรรษานะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆคันกันค่ะ สีตัวรถสวยมากเลยค่ะ ลูกค้า ชุดแต่งจัดให้นะคะ ตามที่ต้องการเลย เป็นขากระจกจอจานค่ะ แก้มซี่กระจัง กันชนปังตออย่างเงี้ยค่ะ กันสาดประตูมือโหนเนาะสวยมากค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันค่ะ คันนี้จะเอาเป็นสีกลมกลืนกับตัวรถค่ะ ก็จะเล่นลายน้ำเงินขาวดำนะคะ แล้วก็ตัวสีส้มตัวรถค่ะลูกค้า รุ่นนี้มีให้เลือกชมนะคะ ที่อู่หรรษาแวะมาดูกันได้ค่ะ ลูกค้ามีทั้งหัวแคปหัวเดียว 4HK 6HK ก็มีนะคะ ชอบแบบไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวพามาดูคอนโซลหน้ากันบ้าง ตัวนี้ค่ะล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ ลูกค้าเอาเป็นเบาะดำล้วนนะคะ ลูกค้ามีตะเข็บแต่ว่าเป็นสีดำล้วนเลย VIP ก็ดำล้วนเลยค่ะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้ นมพวงมาลัยเป็นหนังแก้วสีน้ำเงินค่ะ ท่อก็เป็นเอสเลดนะคะ เอสเลด4นิ้วนะคะ แบตเป็นแบตใหม่ให้ทั้ง2ลูกค่ะ เป็นคัสซีนอกค่ะสำหรับโรบอคอปเสริมแหนบให้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วค่ะแหนบหน้าก็จะอยู่ข้างละ4ตัวค่ะแหนบหลังก็จะอยู่ข้างละ7ตัวนะคะสำหรับรถคันนี้8ประมาณ8ตัวนะคะแหนบหลังเนาะ สวยๆเงาๆเลยวิ้งวับทั้งคันนะคะตัวนี้ เล่มทะเบียนออกพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็น ปากนกแก้วงับข้างค่ะ ลูกค้าหูช้างคู่ค่ะ ดันท้ายก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ <coughs> ข้างหลังเป็นรูปหมูนะคะ พี่แกทำฟาร์มหมูด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้ก็พี่ได้จับจองตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีนะคะ ทุกท่าน ก็ขอบคุณพี่กำนันนะคะ จากอำเภอตะกั่วทุ่งด้วยค่ะ จังหวัดพังงาเนาะที่ชื่นชอบในผลงานของอู่หรรษาค่ะ โทรคุยกันนะคะ ผ่านทางโทรศัพท์ทางไลน์เนาะพี่แกก็เดินทางมาจับจองวันนี้ก็จะได้ฤกษ์ดีมารับกลับไปไว้ใช้งานไปไว้ดูแลนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มารับรถเดินทางกลับโดยปลอดภัย ไปทำงานในกิจการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นงานวิ่งดินวิ่งทรายขนหินขนทรายนะคะ หรือขนอะไรต่างๆ ก็ขอให้มีงานเข้าเยอะๆนะคะกิจการรุ่งเรืองค่ะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้พี่สมดังใจปรารถนาทุกๆอย่างเนาะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ